ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดหีบสมบัตินะครับไม่ได้มาตีวออะไรนะ เจอกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็อัดตั้งแต่นู่นแล้วนะครับนานแล้วนะครับผมตั้งแต่อีเวนต์ใกล้จะจบแล้วตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็มาเปิดดูนะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมเปิดได้อะไรบ้าง ก็ไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับผมทุกคนได้อะไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ กดรับเลยครับกล่องที่1ครับผม ไปแล้ว เรียบร้อยครับเกลือแน่นอนน้ำม่วงครับผมกล่องที่2ผ่านมายังไงโอ้โหอะไรไม่รู้เมื่อกี้ อ่านไม่ทัน กล่องที่3น้ำดำครับผม กล่องที่4โอ้โหเรือแรงทองเรืองทอง อันนี้เหรียญปล้นสะดมนะผ่านไปแล้วนะครับ5กล่องแรกมา5กล่องที่2นะครับ ไปเลย ป้าบ โอ้โหเป็นซุปนะครับ ป้าบ เป็นทองนะครับผม โอ้โหมันมาอย่างนี้ ผมว่า โอ้ยมันไม่น่าได้อ่ะมันต้องเป็นรีเจนหรืออันนั้นอ่ะ โอ้ยได้อยู่ได้ประกายดาวนะชอบอยู่นะ ได้ประกายดาวนี่หายากมากเลยนะครับน้ำดำไปแล้วไม่ไหวเลยมาต่อที่5กล่องครับผมอีก5กล่องเนาะ ตอนนี้ไป15กล่องแล้วนะครับ น้ำม่วงครับผม น้ำม่วงเสร็จเป็น ซุปอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย มาครับแร่วิบวับครับ เฮ้ยมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เรืองทองครับผม โอ้โหจบแล้วอย่างเงี้ยน้ำดำครับผมมา5กล่องสุดท้ายนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปชม ID หลักผมต่อนะอันนี้ ID รองนะ โอ้โหค้อนนะครับไอ้ค้อนก่อสร้างนะครับ ค้อนก่อสร้างแล้วนะครับผม แล้วมันจะใช้ทับกันยังไงเนี่ย ซุปอีกแล้วนะครับโอ้โหกินแต่ซุปครับตอนนี้ โอ้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ยังไงเบอร์เกอร์มาอีกแล้วครับแจกแต่ซุปกับเบอร์เกอร์เอาไปเขากินของคู่กันนะครับอร่อยมากเลยนะ2อันนี้ โอ้โหมันเกลือมากเลยนะไปชมไอดีหลักผมต่อ มาแล้วครับไอดีหลักผมก็อย่างน้อยมันก็ต้องได้ของดีๆกันบ้างแหละครับผมไอดีเราเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะครับ มา5กล่องแรกเป็นยังไงตุ๊บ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  มา ครับทองคำนะครับรวยเลยนะครับผมกล่องที่2เค้กปราสาทแกนโอเคอยู่เค้กปราสาทแกน ได้อยู่ โอ้โหอันนี้ละเหรียญปล้นสะดมละ ไปไวๆเลยนะครับผมน้ำม่วงครับผม ไม่มีอันนี้มาเลยว่ะกล่องรีเจนอะโอ้โหน้ำดำ มา5กล่องที่2ครับ ทุบทุบทุบ ซุปอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ยังมาแจกซุปกันอีก มา โอ้โหอันนี้ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแร่ปากกายดาวครับ โอเคอยู่นะได้25เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาสักที โอ้โหของตกแต่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ต้องสืบได้ไง มา5กล่องที่3ครับผม1 2 3 4มาครับ โอ้โหน้ำยาวิจัย ไม่ต้องรอแล้วนะครับ โอ้ยปน เลือดตาแทบกระเด็นนะครับผม แต่แจกมามีแค่นี้นะครับของรางวัล โห มา น้ำดำครับผมไม่ต้องสืบเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ต้องเอ้ยแล้ว อย่างนี้ก็รู้เรื่องครับผมน้ำดำอีกแล้วนะครับรวยน้ำดำครับ มา5กล่องสุดท้ายนะครับ ไอ้เปิดมาดีแต่ก็ไม่ดี จบข่าวนะครับน้ำม่วงแล้วนะครับเนี่ย ตีไม่เคยได้เลยนะครับโอ้โห ได้บาร์บีคิวมากินด้วยอันนี้มีบาร์บีคิวด้วยนะ ขอนอีกแล้วนะครับ มากล่องสุดท้าย น้ำม่วงครับผมโอเคครับอีเวนต์นี้ผมคุ้มมากเลยนะครับ ทีม ไม่ใช่ทีมหรือแคนผมปล้นไปประมาณ700กว่าล้านนะครับผม แต่ทำไม่ถึงจริงๆนะครับ 1,600 ล้านมันไกลเกินไปนะครับผม ว่ามันยากเกินไป โอเคครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need.